ทานสงฆ์ ในวันนี้ เรียนท่านอินทิสิริรัตยากร อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เรียนท่าน <coughs> พันตำรวจโท พิทักษ์จารุสมบัติ อดีต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทรา และอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 เรียนท่านอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 4 ผมนายมาโนช ชูทับทิม เป็นบุตรคนที่ 6 ของคุณพ่อละม้าย คุณแม่ทับทิมชูทับทิม ซึ่งคุณแม่ได้จากไปเมื่อประมาณ 60 กว่าปีมาแล้ว ตลอดจน คุณพี่กมลชูทับทิม ซึ่งเป็นพี่ชายคนโต พร้อมด้วยลูกๆหลานๆ รู้สึกมีความปลื้มใจ เป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่ ล้วนแล้วแต่มีความตั้งใจที่จะมา ร่วมเคารพศพ และร่วมบำเพ็ญกุศลศพ และเป็นการให้เกียรติกับคุณพ่อของผม พร้อมทั้งให้เกียรติกับบุตรหลาน ซึ่งเป็นที่มักคุ้น เป็นที่เคารพซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้สร้างความภาคภูมิใจ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งว่า อย่างน้อย ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางมาในวันนี้ ได้เห็นความสำคัญในการบำเพ็ญกุศลศพ สวดพระอภิธรรมคุณพ่อผมเป็นสำคัญ สำหรับการต้อนรับขับสู้ในเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การคมนาคมจากบ้านของท่านจากต้นทางหรือในบริเวณงาน หรือการปฏิสันถารในเรื่องราวต่างๆที่ลูกหลานจะต้องดูแลท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจากใจจริงนั้น ต้องยอมรับว่าอาจจะมี การขาดตกบกพร่องในสิ่งเหล่านี้บ้าง ในนามของลูกหลานครอบครัวชูทับทิมก็ขอกราบประทานอภัยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านไว้อย่างสูง และมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ครอบครัวชูทับทิมจะตอบแทนพระคุณของท่าน ในโอกาสต่างๆกันก็ขอกราบเรียนว่าเรียนเชิญด้วยความเคารพบอกได้เลยครับต่างๆเช่นเดียวกัน ด้วยความรัก และขอบคุณในน้ำใจไมตรี ของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคน ซึ่งวันนี้ผมไม่สามารถจะเดินไปทั่วถึง ก็ขอให้ทุกท่านเมื่อโอกาสเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ คุณหลวงพ่อพระพุทธโสธรคุ้มครองพวกเราทุกคน ให้ปลอดภัยและปลอดภัยปลอดภัยตลอดการเดินทางครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
นั่นคือบุตรของคุณพ่อละม้าย ชูทับทิม